เดี๋ยวเราจะใส่กันแบบอินฟลูเอนเซอร์นะฮะ ก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับ หนึ่ง สอง เออ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะสแตม Power Ranger Talk Talk นะฮะ เราก็จะมาแกะกล่องพัสดุที่มาในสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วกันนะครับ ก็มาเยอะเลยนะฮะสามกล่องนะครับผมถึงมันจะ เยอะไม่เท่ากับสัปดาห์ก่อนๆนะฮะ แต่ว่า ไม่เบานะฮะ กล่องนี้หนักมาก ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ค่อยๆทยอยแกะแล้วกันเนาะ มีสามกล่องนะนะฮะ มีนี่ นี่ แล้วก็นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อน เพราะว่า อันนี้เนี่ย มันเล็กสุด นะฮะ แล้วก็ผมน่าว่าผมรู้คืออะไรนะฮะ ไปเดี๋ยวแกะเลยนะครับ นี่นะฮะ อะไรเอ่ยเฮ้ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ มีอะไรนี่ไหม ไม่มีแล้วนะฮะ ก็ นี่เลย นะครับ นี่นะฮะ เห็นเปล่า เจ้าที่ The Series นะครับ นี่นะฮะ เจ๋งมาก นะครับผม ตัวนี้ผมสั่งมาเป็น สาม เอ็กซ์ แอล นะฮะ ไม่รู้ใหญ่ไหมเปล่าไม่รู้ นะฮะ ผมผมเคยสั่ง สอง เอ็กซ์ แอล บางร้านมาแบบมันเล็กอ่ะ มันเป็น สอง เอ็กซ์ แอล ผู้หญิงเปล่าไม่รู้ ผมใส่ไม่ได้นะฮะ ผมก็เลยใส่เผื่อไว้เลย แต่ผมคิดว่ามันน่าจะใหญ่ มากๆอยู่นะฮะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวมาลองดูกัน เดี๋ยวเราจะใส่กันแบบอินฟลูเอนเซอร์นะฮะ ก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับ หนึ่ง สอง นี่นะฮะ มาแล้วนะครับผมนี่เสื้อ นะฮะ โอ้โห สบายเลยนะฮะ ตัวใหญ่นะครับผมก็มีลายเจ้าที่เนาะ มีคุณตาคุณยาย นะฮะ มี ท้าวเวสสุวรรณ นะฮะ มีตานิด่างนะฮะ มี โอ้ นางรำนะฮะ มีกุมารทอง มีเจ้าแม่นะฮะ ก็ ครบ มีใครอีก คนนี้ใครวะ คนนี้ที่ชอบอยู่ในในบ้านมากกว่าไหมไม่ได้ไปอยู่ข้างนอกกับคนอื่นเขาอะ เนาะ อันนี้ก็เป็นแม่ยานางรถนะฮะโคตรเจ๋งนะครับผมก็ สุดยอดมากเลยนะฮะภูมิดีใจนะฮะที่ได้สั่ง เสื้อไปนะครับก็คนไหนสนใจก็ผมไม่แน่ใจว่าเพจพี่จอร์จเขาเปิดเปิดพีอีกรอบหรือยังนะฮะแต่ว่าดีนะใส่แล้วดีมากเลย ก็ใส่สบายนะฮะ ผ้าดีใส่สบายมาก นะครับก็เดี๋ยว ได้เสื้อใส่ ใหม่แล้วนะผมไม่ได้ซื้อเสื้อยืดใส่นานมากแล้วนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมจะใหญ่ไปหน่อยนิดนึงนะฮะผมอาจจะเหมาะกับ สอง เอ็กซ์ แอล มากกว่ามันจะพอดีตัวกว่านี้อันนี้มันจะ ใส่หลวมๆใส่นอนได้ใส่เดินเล่นได้สบายชิวๆนะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะมาเดี๋ยวเรามาเก็บพัสดุห่อที่สองกันต่อนะฮะเอาเป็นกล่องนี้ก่อน นะฮะกล่องนี้ก็มาจาก นี่ เห็นไหมเนี่ย คุณวินนะฮะ Star Fan Toy เช่นเคยนะครับก็มาดูกันว่าเป็นอะไร จริงๆผมว่าผมจำได้นะเพราะผมสั่งอะไรไปนะฮะ โอ้ จำเลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้คนดูเนี่ยดูทีเดียวเลยแล้วกันเนาะผมแกะให้ก่อนเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะฮะ โอ้โห เราคิดผิดป่าวะแกะทางนี้ เหมือนจะคิดผิด มันดึงยากอะ กรีดไปเลย อืม ฉีกไปเลยดีกว่านะฮะนี่ นะครับผมเย่แบทแมนนะฮะ จาก หนัง The Flash นะฮะเป็นแบทแมนฉบับของไมเคิลคีตันนั่นเองนะครับผมก็ เท่เลยนะฮะ ผมเห็น เขาบ่นว่า มี ปั๊มโลโก้เบี้ยวอันนี้ก็ไม่เบี้ยวมั้งนะฮะ ก็สวยกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะฮะของจริงเห็นเออสวยแต่ถามว่าหน้าเลอะไหมมีเลอะนะครับผมก็เอาไว้เดี๋ยวช่วงหนังจะเข้าเดี๋ยวลงให้ดูในในเพจของ อ่า The Puzzle Show นะฮะก็เดี๋ยวรอก่อนเนาะมันมีของเล่นอื่น ของของลายเดิมเนี่ยแหละเยอะเลยที่ยังไม่ได้รีวิวนะฮะก็ทยอยตามคิวแล้วกันเนาะก็ รอไปก่อนนะครับ ประมาณนั้นนะฮะมาอันนี้กล่องหนักมากนะฮะแล้วแพ็คมาโหดมากเลยนะฮะ ผมว่าปกติคุณวินแพ็คมาโหดแล้วนะ เจ้านี้โหดกว่าเยอะเลย เจ้านี้ไม่เคยสั่งนะฮะเพิ่งเคยสั่งครั้งแรกนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่ของ อะไรนะไม่ใช่ของที่ตัวเองพีด้วยนะ พอดีว่ารับช่วงต่อมาจากพี่คนหนึ่งนะฮะ เป็นพี่ที่รู้จักกันใน Facebook นะฮะ เขาบอกว่าผมสนใจไงแล้วเคก็เลยบอกเออสนใจใช่ไหมปล่อยต่อให้เลยนะครับผม ก็คือพี่เอสนะฮะ เจ้าที่พี่เอสสั่งมาเนี่ยเขาโหดจริงๆนะเขาห่อมาแบบ แกะยังไงเนี่ย เราต้องเริ่มทางไหน กรีดหมดเลยแล้วกัน อืม ห่อมาอย่างโหดนะฮะโอ้โห ในกล่อง มี ฝากล่อง ในฝากล่องมีโอ้โห เออลำบากแม่บ้านอีกแล้วนะฮะ เยอะเลยโอ้ my god support สุดๆเลยนะฮะ โอ้ เยอะเยอะโอ้โห ใหญ่ไม่ไหวนะฮะเยอะมากอือ นะครับผมอ้าวออกไป เดี๋ยวไปให้แมวนอนนะฮะกล่องแมวชอบนะครับผมผมเลี้ยงแมวอยู่นะ ก็ กรีดก่อนนะฮะ โอ้ กล่องใหญ่มาก โอ้ นี่ให้เดากันกล่องน้ำตาลนะฮะอ่ะเห็นแล้วสิซูเปอร์เซเว่นนะฮะ <laughs> เออนี่นะฮะเป็นกล่องนี้นะครับผมเย่ ไทแรโนซอรัสไดโนซอสหรือว่าตัวของ T-Rex ซอสนั่นเองนะฮะจาก Mighty Morphin Power Ranger มาจากค่าย Super Seven นะฮะหลายๆคนที่เห็นผมแกะตัว Putty Patroller จากลายนี้ไปแล้วอาจจะคิดนะฮะว่าผมไม่เข็ดหรอวะ ไม่เข็ดฮะไม่เข็ดผมขอลองอีกตัวหนึ่ง คราวนี้ขอลองเป็นซอสดูมั่ง ตัวนี้ผมดูรีวิวมาแล้วนะฮะก่อนที่จะสั่งนะฮะมันมันสวยมากเลยนะ แล้วก็ มันดูแบบอะไรล่ะ ดูเป็นอะไรที่ ที่น่าจะ แข็งแรงกว่าตัว เอ่ ตัวพุตตี้นะฮะเพราะว่าจุดขยับมันน่าจะใหญ่กว่า แล้วก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะ work ไหมเดี๋ยวแกะให้ดูก่อน อันนี้ยังไม่ได้รีวิวนะ แค่แกะให้ดูเฉยๆ เออ โอ้โห บลาเฮิมบลาฮัม แค่นี้ กินขาดแล้วนะฮะ โคตรสวยเลยนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราเอาไว้แกะกันอีกที โอ้ด้านนี้ก็ ตัวเบิ่มๆเลยเนาะ Mighty Morphin Power Ranger นะฮะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ทำคลิปแกะอีกทีแล้วกันนะครับว่า ในกล่องมีอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวไว้รอติดตามกันได้นะฮะ ตอนนี้ก็เก็บไปก่อนนะฮะ เอาไว้รอเปิดพร้อมเพื่อนๆนั่นแหละ ส่วนมากผมจะไม่ค่อยได้รีวิวของเล่น ล่วงหน้านะยกเว้นของที่ผมเคยแกะเล่นไปก่อนที่จะทำคลิป อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ แต่ส่วนมากก็จะได้เห็นพร้อมๆกันนะฮะ เหมือนตัวพุทตี้ เหมือนตัว อ่า สนิกศาสตร์ที่เพิ่งรีวิวไปก็อย่างนั้น ก็คือผมแกะพร้อมเพื่อนๆเลยนะฮะ แล้วก็ เล่นพร้อมกันเลย ก็ถึงจะมาเล่นทีหลังหลังจากที่รีวิวเสร็จแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสามอย่างเนาะ มีตัว เสื้อ เจ้าที่ The Series นะฮะ มีแบทแมนคีตันจากมาเฟกไอจากแม็ก แม็กฟาเรนนะฮะ แล้วก็ ตัวไทแรโนซอรัสไดโนซอสจากซูเปอร์เซเว่นนะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะ ก็ขอตัวเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ไว้สัปดาห์หน้าเนี่ย เราจะมีพัสดุอะไรมาให้แกะหรือเปล่านะฮะ ซึ่งผมภาวนาให้มันไม่มีนะฮะ ก็ขอพักบ้าง นะครับ ก็ก็ขอพักให้มันได้ฮิวตังเอาไว้จ่ายล็อตใหญ่ๆ ตอนมิถุนาบ้างนะฮะ เพราะว่ามิถุนาเนี่ย หนักแน่นหนาแน่นเลย นะครับ ก็ให้ฟาร์มตังในพฤษภาก่อนไปเจอมิถุนาหนึ่งดอกใหญ่นะฮะ กรกฎาก็น่าจะไม่มีอะไร คิดว่ายังไม่มีนะฮะ แล้วไปเจอดอกใหญ่อีกทีก็ สิงหานะฮะ สิงหาบอกเลยว่าของเล่นเลื่อนไปลงสิงหาเยอะมากนะครับ ผมก็ น่าจะได้ดูกันเยอะๆ ช่วงสิงหาช่วงมิถุนาเนี่ยแหละเนาะก็หลังๆ จากนี้ถ้าเกิดไม่มีคลิปอะไรรีวิวเกี่ยวกับพวก unbox พัสดุมาเยอะๆเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ ฟาร์มตังอยู่นะครับ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Power Rangers Talk Talk ได้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness.